อุ้ยสวยก็ต้องขอบพระคุณทีมงานท่านอาจารย์นะคะแต่งให้พี่สวยวันนี้ไม่ได้เป็นคุณแม่ของท่านอาจารย์ออกขวัญนะคะนนเป็นคุณ,ค,ณคุณพี่คุณพี่เป็นพี่สาวนะคะวันนี้่าเดี๋ยวเราจะมาพูดกันในหัวข้อวิธีสวดมนต์ยังไงให้รวยอ่าเห็นคือเอาก็ถามว่าด็อกเตอร์ทำยังไงคะถึงจะรวยอย่างด็อกเตอร์คือด็อกเตอร์เนี่ยต้องเล่าประวัตินิดนึงว่าเมื่อเช้าด็อกเตอร์ก็พูดแล้วเนาะว่าเป็นลูกแม่ค้า ใช่ไหมไม่รวยเป็นเด็กต่างจังหวัดคุณพ่อก็เสียตั้งแต่เด็กนะแต่วันนี้ต้องพูดค่อยๆหน่อยเพราะว่าทีมงานบอกว่าแต่งตัวสวยแล้วก็ต้องพูดจาหวานๆเอาไม่ได้หัวร้อดงตังเข้าในพบอกจะหัวจะไม่หัวล้เจริงนะก็คือหัวล้อดงตังเข้าคุณพ่อเขาก็เราเป็นเด็กต่างจังหวัดเสร็จแล้วเป็นบังเอิญเป็นลูกผู้หญิงแต่ แต่คุณพ่อเนี่ยช่วงชีวิตที่คุณพ่อมีมีชีวิตอยู่เนี่ยก็สอนเราเป็นแบบผู้ชายให้เราแข็งแรง <How ping S 2> เพื่อเ,เพื่อ, <laughs> เ,พอเพื่อที่เพื่อที่วันข้างหน้าไม่มีเขาเนี่ยเราจะได้เ,เลี้ยงน้องๆได้อย่างนี้ค่ะเพราะคุณแม่พี่ไม่ได้เรียนหนังสือ,อนะคะแต่คราวนี้บังเอิญพ่อเนี่ยชวนพี่เนี่ยเข้าป่ายิงนกแล้วบังเอิญพอยิงนกเสร็จแล้ว เออนกเนี่ยมันตกลงมาแล้วพ่อก็บอกว่าเนี่ยว,วิ่งไปเก็บเลยวิ่งไปเก็บเลยพอยิงเสร็จแล้วเนี่ยนะปรากฏว่าพอวิ่งไปเนี่ยนกเนี่ยหายนกเนี่ยหายพ่อก็บอกว่ากลับบ้านอ้าวพ่อไม่เอานกเหรอพ่อบอกไม่ต้องเอาเจ้าป่าเขาไม่ให้แล้วกลับอโอ้พีพ่พก็เลยเก็บความสงสัยว่าพอ่อเออทาไมเราเจ้าป่าเขาไม่ให้พ่อเขาก็บอกไม่ต้องถามอะไรกลับไปบ้านแล้วถึงจะเล่าให้ฟัง เสร็จแล้วเออเขาก็าบอกว่าอันเนี้ยเจ้าป่าไม่ให้แล้วก็อยู่ในป่าเนะี่ยอย่าระถามถามอะไรถามอะไรไม่ได้มาถามอะไรไม่ได้เสร็จแล้วปรากฏว่าเอออีกคืนหนึ่งพ่อก็พาไปดักสัตว์แล้วก็ทําห้างเนี่ยขึ้นอยู่บนต้นไม้แล้วให้พี่ปีนขึ้นไปตรงเนี้ยแล้วก็สวดมนต์แล้วก็บอกพี่ว่าอย่าลงมาเป็นเด็ดขาดอย่าลงมาเป็นเด็ดขาดเสร็จแล้วเออตอนสักประมาณก ดึกสนัดแล้วเนี่ยพ่อก็ลงไปแล้วพ่อเขาเขาก็สั่งว่าห้ามมีใครมาเรียกหรือมาทําอะไรนี้อย่าลงที่ห้างนะห้างที่ยิงสัตว์น่ะปรากฏว่าพี่ก็เลยบอกพ่อว่าพ่อเออพี่เห็นพระมาบินทบาทแต่เก็บใบไม้เนี่ยยอดไม้เนี่ยเข้าเข้าไปในบาทอ่ะทัคนรู้พี่ก็เลยถามพ่อนี่คืออะไรอ่ะแต่หนูไม่ไม่กล้าถามพ่อพ่อบอกว่าเวลาเข้าป่าแล้วอย่าถามพ่อเขาบอกว่า อ๋อนี่คือสามาชนิดหนึ่งอะที่ที่ที่หลอกเราเร,รื่องจริงใช่ไหมเรื่องาานีงน,นี่เรื่องน,นี่เรื่องจริงก็เลยบอกว่าพ่อเป็นไปได้ไหมสอนหนูสวดมนต์ซึ่งซึ่งซึ่งพี่วันนี้เป็นพี่แล้วนะพี่เนี่ยเเอออประมาณสักเก้าขวบอะค่ะเก้าขวบแต่ก็เพราะความที่เป็นตัวคนตัวสูงแล้วก็เก่งกล้าจอะพ่อก็เลยบอกว่ามีมนต์อยู่บทหนึ่งมีมนต์อยู่บทหนึ่งแล้วก็ ให้อาราธนาให้ให้ให้พูดนโมเนี่ยสามจบแล้วก็พูดมนบทนี้นะคะแล้วก็ให้พี่เนี่ยไม่พี่เขียนด้วยนะพ่อจะพูดให้ฟังห้าวันห้าวันแล้วก็ให้พี่เนี่ยจำแล้วก็ท่องแล้วก็ให้ให้แล้วก็ให้อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเนี่ยมาพี่ก็เลยบอกว่าโอเคพี่จะทำและพี่ก็ทำถึงเวลาหนึ่งทุ่ม ก็พ่อเขาจะเรียกเข้าห้องพระแล้วก็อออืพ่อเขาก็จะเอะท่องให้ฟังเพราะเขาไม่ให้จดห้ามจดเป็นเด็ดขาดแล้วก็จําจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ได้ไหมคะได้ค่ะแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นรถหรือก่อนที่จะทําอะไรหรือก่อนจะก่อนจะมนบทไหนก็ช่างพี่ก็จะพยายามทํามนบทนี้ะค่ะอ่านะคะฉะนั้นคลิปนี้จะสั้นมากพี่พี่ราธนาเสร็จแล้วก็จะจบคลิปนี้ ด้วยวยด้ยดยสิ่งสิ่งนี้ mm hmm. ก็ซึ่งคิดว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการยากลําบากที่จะต้องบอกใครทุกคนนะฮนะ, mm hmm. ะก็เลยบอกว่าพอตั้งพอเราจะจะตั้งน้ำมัสัม นโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติสุสวะธรรมสังฆตังอนุปปัญญาขีตินะสุโภโมทาพุทธนังพะมานะเยนโตพุโตเตโชนุอัลังลภะปะคะโยตามาอุปยสุอิพุทธัสสะมิอิวัสมะมีหังพุทธังอรัตนานังธมังอรัตนานังสังฆังญรัตนานังนิพพานัสสะปัจโบรปัจโยโหตุ ด้วยคุณพระพุทธพระตามพระสงฆ์พระศิยะเมตไตรคุณยายล้างเหงื่อบางปะกงหลวงพระดีจันตะโกหลวงปู่โตพรมรังศรีท่านโพธิสัตว์กนอูท่านโพธิสัตว์กนอิมท่านนาคีท่านนาคาท่านทาวเวสวรรณท่านพระแม่ธรณีหลวงปู่ใหญ่เจ้าขาพระปิยะมหาราชเจ้าขาพระเนรสวนมหาราชเจ้าขาพระเจ้าตากสินมหาราชเจ้าขาสันป่าเทวาเจ้าโลกเจ้าฟ้าเจ้าเป็นยินดีที่ลูกอาศัยโพธิสัตว์มันชุ่มสีท่านฤกษ์คเนศหลวงปู่โตวัดบางพีใหญ่พระแม่ธรณีเปิดทางท่านทาวเวสวรรณช่วยคุ้มครอง น้องหนุ่มแสงชัยคุณสมชัยแสงชัยนึกงสาวสพปหยุดโทรและแม่ย่านางรถคันนี้ขอให้เราไปไหนก็ปลอดภัยคิดเลยได้สงความปรารถนาเราก็ลานี่คือคิดครับแต่ว่ารถไวนะแต่ว่าไม่ทราบว่าไม่ทราบว่าคือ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 ไม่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 ปิดบังแล้วก็แล้วแล้วแต่ใครที่เคยคิดว่าเราเราทำแต่เราเราทำอะไรแล้วเราก็โชคดีคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ค่ะเพราะว่าความสวยงามหัวเลาะมากก็ไม่ดี เพราะว่าเพราะว่าท <gegen violin> <warfare> ีมงานท่านอาจารย์เออทีมงานท่านอาจารย์นุ่มของี้วันนี้ไลอะไรก็ได้ที่มันน่ารักสําหรับกับวันนี้สําหรับใบหน้าพูดอะไรให้มันรับกับใบหน้าอ๋อลืมไปโฆษณาน้ำดื่ม บีชมและน้ำดื่นเชยชมค่ะฝากด้วยนะคะสุขภาพและความสดชื่นสวัสดีค่ะ,คะร่ำรวยร่ำรวยนะคะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยค่ะ <ST. S 2> ฉันอยากจะฟังเรื่องอันนี้ต่อเกิดสนุนต่อโอเคไม่ได้วันนี้ลูกด็อกเตอร์รักษาภาพสวยแล้วโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ